ครับพี่น้อง มื้อนี้สิยำหมกม่วงสู่กินครับ ใส่น้ำปลาลงไปหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ใส่ปลาต้ม
ตรัมสเต็ป
หน่อยหนึ่ง
ไม่หน่อยปลาร้า
ใส่ลงไป
ปลาร้าใส่
ปลาร้า
จวดๆเลย
จุดจวด นะครับ แล้วก็ ใส่พริกป่นลงไป ใส่พริกป่นลงไปใส่เยอะเผ็ดเยอะ พริกป่น
อืม
แล้วก็ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาล
ใส่ นมเยอะ
น้ำตาล แล้วก็ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ผงนัวลงไปนะครับ
ๆใส่หลายแซ่บหลาย
แล้วก็
ใส่หลายแซ่บหลาย
คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ
คลุกเคล้าให้เข้ากันคลุกเคล้าให้เข้ากัน
คนให้เข้ากันพี่น้อง
คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากัน
จัดไปนี่ครับ ยำมะม่วง หาแนวแก้ง่วงตัวพี่น้องบ่ายมา บ่ายมาก็หาแนวแก้ง่วง ยำมะม่วง
เดี๋ยวสั่งเสียจาน ใส่สีใด
แซ่บๆเลยพี่น้องมื้อนี้
ที่เป็นสีขาว
ยำมะม่วงยำมะม่วง ใส่ไปเครื่องกับมั่งเลยพี่น้อง ยำมะม่วง แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง ยำมะม่วง ใส่ลงไป ชิมมันก่อนพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้อง
แซ่บอีหลีบ่
นะครับ พี่น้องทางไกลทางไกลมากิน ยำบักม่วงนำกันเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ส